คันสิหากินพอส่ำนี้ สิเฮ็ดอิหยังกินแล้ว <laughs> เอา คันเฮ็ดพอส่ำนี้สิหาหยังกินแล้ว
ไฟหนูมันบ่พอ
โอ้ยไฟหนูจั่งใด ขอบคุณช่างไฟ ช่างบู้แต่ยังไงก็บู้
เฮ็ดจั่งใดก็บู้
อยู่เฉยๆก็บู้ เพราะช่างบู้ <laughs> เออ คันเฮ็ดได้พอส่ำนี้สิเฮ็ดหยังกินแล้ว <laughs> ช่างบู้ครับ ช่างคุณภาพ การเช็กไฟแล้วเรารีดเลียเบิ่งเด้เรามักเลีย ฝากถึงผู้ใดที่บ่เคยถูกเลีย <laughs> ลองเบิ่งโลดเลียฮอดไฟครับช่างผู้นี้ นี่ล่ะช่างไฟในตำนานแล้วนี่บ่แม่นช่างแอร์เดะนี่ <laughs> ช่างบู้ <laughs> เฮ็ดหยังก็บู้นี่ช่างจิกนี่ คนโคราช บ้านเอง
ต้องแย่หัวกันบ่ เอา
คันเอาหัวเข้าแล้วถูกต้องหมดโลด
เอาแต
เอาอีกแล้วอ้าวสิเฮ็ดหยังกินแล้ว คันเฮ็ดพอส่ำนี้นะเอา เอาหลอดไฟแตกมาให้ใส่มันก็แล้วเท่านั้นแล้วอ้าว อ
ไฟื
ม
ไฟสว่าง ได้แล้วเนาะบาด
เอา ขอบคุณช่างทั้งสอง ที่นำพาแสงสว่าง มาสู่ห้อง เอาเอิกเอิกให้จักบาทได้ไหม มิดจีรีสร้างโมโห เอาตายดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่ โอ้ยแกล้งโพดแกล้งโพบาดนี่พี่น้องเอ้ยเอาเอ้ย เฮ็ดงานก็สิบ่ได้มีขวัญผวาแล้วล่ะบาดนี้ ได้เห็นน้องเห็นนุ่งแล้ว
ตะกี้บ่เห็นนักเที่ยว
คู่มือที่บ่เห็นจักเที่ยเฮ็ดงานอยู่กับน้อง
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงโต๊ะหมุนแล่นๆๆๆอยู่ยามมันบิดโต๊ะ ห่าลางมื้อก็ตกใจเกือบแล่นพู้นแหล้วช่างหมู่มานำพาแสงสว่างได้เห็นน้องนุ่งแล้วบัดนี้โอ้ยเห็นไอ้หนุ่มแล้ว <laughs>
ไปเอาไปล้างลงจุ่มอ่างเลย
มันไปนั่งลี้อยู่พู้นมันแจ้งหลายมันย้านความแจ้งตัวนี้ คนมืดจั่งใดจั่งย้านความแจ้ง <laughs> ได้เห็นน้องแล้วโอ้ยบู้เอ้ยเพิ่นนำพาแสงสว่างเห็นไอ้หนุ่มแล้วบัดนี้ มาเฮ็ดงานนำกันสามเดือนสี่เดือนนี่บ่เห็นมันจักมื้อเดะเดี๋ยวนี้มันมืดหลาย มื้อนี้แจ้งโพดบัดนี้เห็นมันแล้วบ่ได้ตกใจแล้วบัดนี้ห่าลางมื้อได้ยินแต่เสียงหมุนเก้าอี้แอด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 อยู่ นั่นแจ้งคักบัดนี้ติดหมดเลยบัดนี้หนุ่มเอ้ย ใครแน่โอ้หน้าทรงแจ้งขึ้นแล้วเว้ย
ว่านะบ่เฮ็ดดอก
คันสิหากินพอส่ำนี้สิเฮ็ดอิหยังกินแล้ว <laughs> เอา คันเฮ็ดพอส่ำนี้สิหาหยังกินแล้ว
ไฟหนูมันพอ
โอ้ยไฟหนูจั่งใดขอบคุณช่างไฟช่างบู้ทำยังไงก็บู้
เฮ็ดจั่งใดก็บู้ตัว
อยู่เฉยๆก็บู้เพราะช่างบู้ <laughs> คันเฮ็ดได้พอส่ำนี้สิเฮ็ดหยังกินแล้ว <laughs> ช่างบู้ครับช่างคุณภาพการเช็กไฟแล้วเรารีดเลียเบิ่งเด้เรามักเลียฝากถึงผู้ใดที่บ่เคยถูกเลีย <laughs> ลองเบิ่งโลดเลียฮอดไฟครับช่างผู้นี้
อร่อยมาก
นี่ล่ะช่างไฟในตำนานแล้วนี่บ่แม่นช่างแอร์เดะนี่ <laughs> ช่างบู้ <laughs> เฮ็ดหยังก็บู้นี่ช่างจิกนี่อืมคนโคราชบ้านเอง
มันต้องแย่หัวก่อนว่าเอา
คันเอาหัวเข้าแล้วถูกต้องหมดโลด
เอา
เอาอีกแล้วอ้าวสิเฮ็ดหยังกินแล้วคันเฮ็ดพอส่ำนี้นะเอาเอาหลอดไฟแตกมาให้ใส่มันก็แล้วซะแล้วอ้าว
อืม
อื
ไฟ
ม
ไฟสว่าง ไฟยังนอกบ้าน
อ้าวขอบคุณช่างทั้งสองที่นำพาแสงสว่างมาสู่ห้องอ้าวเอิกๆให้จักบาทได้ไหมมิดจีรีสร้างบ่ฮู้อ้าวตายดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่โอ้ยแกล้งโพดแกล้งโพบาดนี้พี่น้องเอ้ยอ้าวเอ้ยเฮ็ดงานก็สิบ่ได้มีขวัญผวาแล้วล่ะบัดนี้ได้เห็นน้องเห็นนุ่งแล้ว
เมื่อกี้บ่เห็นนักเที่ยวบ่
คู่มื้อที่บ่เห็นจักเที่ยเฮ็ดงานอยู่กับน้อง
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงโต๊ะหมุนแล่นๆๆๆอยู่ยามมันบิดตัวห่าลางมื้อก็ตกใจเกือบแล่นพู้นแหล้วช่างหมู่มานำพาแสงสว่างได้เห็นน้องนุ่งแล้วบัดนี้โอ้ยเห็นไอ้หนุ่มแล้ว <laughs>
ไปเอาไปล้างลงจุ่มอ่างเลย
มันไปนั่งลี้อยู่พู้นมันแจ้งหลายมันย้านความแจ้งตัวนี้คนมืดจั่งใดจั่งย้านความแจ้ง <laughs> ได้เห็นน้องแล้วโอ้ยผู้เอ้ยผู้นำพาแสงสว่างเห็นไอ้หนุ่มแล้วบัดนี้ มาเฮ็ดงานนำกันสามเดือนสี่เดือนนี่บ่เห็นมันจักมื้อเด้เดี๋ยวนี้มันมืดหลาย มื้อนี้แจ้งโพดบัดนี้เห็นมันแล้วบ่ได้ตกใจแล้วบัดนี้หาลางมื้อได้ยินแต่เสียงหมุนเก้าอี้แอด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 อยู่ นั่นแจ้งคักบัดนี้ติดหมดเลยบัดนี้หนุ่มเอ้ย
ค่ะแบบมัน
ใครแน่โอ้หน้าทรงแจ้งขึ้นแล้วเว้ย คันสิหากินพอส่ำนี้ สิเฮ็ดอิหยังกินแล้ว <laughs> เอา คันเฮ็ดพอส่ำนี้สิหาหยังกินแล้ว
ไฟหนูมันบ่พอ
โอ้ยไฟหนูจั่งใด ขอบคุณช่างไฟ ช่างบู้แต่ยังไงก็บู้
เฮ็ดจั่งใดก็บู้ตัว
อยู่เฉยๆก็บู้
บู้เนาะ
เพราะช่างบู้ <laughs> เออ คันเฮ็ดได้พอส่ำนี้สิเฮ็ดหยังกินแล้ว <laughs> ช่างบู้ครับ ช่างคุณภาพ การเช็กไฟแล้วเรารีดเลียเบิ่งเด้เรามักเลีย ฝากถึงผู้ใดที่บ่เคยถูกเลีย <laughs> ลองเบิ่งโลดเลียฮอดไฟครับช่างผู้นี้
อร่อยมาก
นี่ล่ะช่างไฟในตำนานแล้วนี่บ่แม่นช่างแอร์เดะนี่ <laughs> ช่างบู้ <laughs> เฮ็ดหยังก็บู้นี่ช่างจิกนี่